กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแนนทัวร์ครับ ให้ดูนะครับนี่จันทิมารีสอร์ทเกาะทะลุครับมีป้ายหลักกิโล สี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรจากกรุงเทพใช่ป่ะไม่รู้บอกไว้ก่อนแหละ นี่เป็นด้านหน้าจันทิมารีสอร์ทครับเวลาใครมาหาดบางเบิดต้องคิดถึงจันทิมารีสอร์ทครับอันแน่นทัวร์โปรโมทเต็มที่ครับงานนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ท่าพี่โจนะสุนิโจทาเวลครับเขาจะทำท่าจิ้มจิอ่าถือกล้องหน่อย มาดูถือนิ่งๆนะ แต่เดี๋ยวแบบพี่โจครับโลโก้เขาจะทำท่านี้นะพี่โจ จิ้มจิ จิ้มจิ้ม จิ้มอื้อ จิ้มจิผมก็งงทำท่านี้ครับคือท่าพี่โจนะครับเรียนแบบพี่โจครับผมอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทอ่ะพาเที่ยวต่อ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับจันทิมารีสอร์ทครับตรงนี้เป็นหาดบางเบิดนะครับด้านหน้าของจันทิมารีสอร์ท ด้านซ้ายมือ เขาเรียกว่าภูเขา ไม่รู้ชื่อหรอก แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่หลบ ที่จอด เรือเล็กเรือประมงเล็กมาจอดไว้เทียบท่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเช้าๆหรือว่าในช่วงที่เขาเอาเรือมาเก็บเนี่ยน่าจะมีปลาเยอะนะ ปลาแล้วก็พวกของทะเลที่ได้มาเช้าๆเวลาเขาไปออกตกหมึกตกปลาหา ปูหาหอยหา กุ้ง น่าจะมีเยอะผมก็อยากจะมาดูนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ตื่นเช้าทัน ถ้าสมมติว่าถ้าคืนนี้ไม่เมาหลับไปกับพี่โจก่อนก็คงได้มาดูบรรยากาศยามเช้าที่จันทิมารีสอร์ทกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ บรรยากาศดีครับวันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่วันที่สี่พฤษภาคมสองห้าห้าแปดอันแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ครับมาเที่ยวหาดบางเบิดที่จันทิมารีสอร์ทนะครับก็มาดู บรรยากาศดีๆบรรยากาศชายทะเลลมเย็นๆที่หาดบางเบิด คือน้ำทะเลเนี่ยก็ใช้ได้นะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นเลนนิดๆแต่โดยบริเวณรอบข้างเนี่ยจะเป็นทรายและก็แนวสนถ้าคนที่ไม่ใช้บริการของจันทิมารีสอร์ทก็นั่งพักตรงนี้ได้ผมเอารถมาจอดตรงนี้ในเมื่อเช้าแต่ว่าเอาไปจอดที่นู่นแล้วพอดีเขามีกองถ่ายละครมาถ่ายอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ผมก็เลยมา เดินเล่นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วคืนนี้เดี๋ยวไปตกหมึกดูริมหาดบางเบิดมีคนเล่นนะจริงๆมีร้านอาหารเดี๋ยวผมจะเดินพาเที่ยวชมบริเวณรอบๆเนี่ย จริงๆโค้งเห็นไหมครับถ้าคนใช้สายตาดูเหมือนผมอะ เห็นไหมหาดจะโค้งเป็นรูปวงกลมเลยเห็นไหมดูมือผมดูมุม มือผมดูมือผมดูมือผมดูมือผมไปถึงทะเล ไปโทษทีไปถึงภูเขาตรงนู้นเลย นั่นคือภูเขา ที่มีชายหาดเหมือนกันแล้วก็มีที่พักเหมือนกันแล้วก็ มีแนวสีขาวๆนะครับเส้นขาวๆดูในมือผมนะเส้นขาวๆโค้งมาที่นี่มาจนถึงที่จันทิมารีสอร์ทอย่างนี้ ส่วนของพี่ เล็กจันทิมารีสอร์ทนี่คืออยู่ติดภูเขาด้านนี้ครับก็เวลาออกมาจากบางเบิดตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายปั๊บตรงมาก็จะเจอกับพี่เล็ก จันทิมารีสอร์ทนะครับลูกพี่ผมผมต้องเป็นลูกพี่เขาเขาซ้ายนอนฟรีนะเราก็ต้องรีบช่วยกันทำมาหากินเลยอย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียค่าเรือ พาไปตกหมึกแล้ววันนี้ก็ไปดำน้ำฟรีแล้วนะครับก็ยังไงแล้วติดตามอันแน่ทัวร์ได้ครับกินเที่ยวออนไลน์ครับฝากพี่โจสนิทโจทราเวลนะครับคนที่ติดตามผมก็ฝากสับตะไคร้เขาทีนะเพราะว่าเขาก็เริ่มทำเป็นแนวเดียวกันเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยวอีกหลายๆคนที่กำลังเริ่มทำครับแต่ว่าพวกผมเป็นตัวจริงนะไปกันไม่ค่อยจะหยุดเลย โอ้โหนี่ครับได้แผลเยอะเดี๋ยวดูแผลก่อนโชว์แผลเลยโชว์ไปรอบหนึ่งนี่นี่ดูนี่หนึ่งจุด สองโอ้โหเยอะเยอะเห็นไหม แล้วโดนหอยเม่นมาด้วยตรงไหนวะนี่นี่หอยเม่นยังไม่ออกหมดเลย ก็เจอกันได้ครับคืนนี้จะตกหมึกต่อครับ อย่าลืมติดตามชมครับผมก็สไตล์ลุยๆบูบูมาเนี่ยเดี๋ยวไป ทำคลิป เข้าป่าก่อนแต่ผมพูดเนี่ยเพื่อนๆคงได้ดูแหละ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีไม่ดีชอบไม่ชอบคอมเมนต์ได้ครับเพราะว่ามันจะมีทริปเข้าป่าอีกตอนที่ไปตกนะไอ้โทษทีไปตก ปลาแล้วก็ดำยิงปลาเนี่ยยังเข้าไม่ถึงเพราะว่าผมไปในช่วงที่เวลาไม่เหมาะสมเพราะว่าทุกคนรอผมอยู่แต่ผมมาออกมาจากป่าช้าก็เลยอาจจะไม่ได้ปลาหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นวิวที่ดีอ่ะเดี๋ยวเทปหน้าเจอกันใหม่ผมให้เขานัดผมแล้วก็ผมจะมากับเขาในช่วงวันเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันนะครับวันนี้อยู่ที่จันทิมารีสอร์ททางบางเบิดนะครับไปเกาะทะลุก็คิดถึงจันทิมารีสอร์ทได้ครับหวังว่า YouTube คงให้รายได้ผมนะครับในการทำคลิปนี้ <laughs> แทมแทมแทม อันแน่โทรกินที่เราออนไลน์ครับ ไปดูโลโก้ก่อนผมมากินส้มตำถาดยักษ์ฝีมือพี่เล็กจันทิมารีสอร์ทนะ
แสดงว่าไปออกสื่อ มันก็ไปออกที่เห็น
ได้ได้พี่นั่งได้นั่งได้ นั่งได้ไม่เป็นไรหรอกพี่ ก็คือโอ้โหผมเห็นจานส้มตำแล้วโอ้โหอลังการมากเลยปกติผมเจอส้มตำถาดยักษ์เออส้มตำถาดมันมันเยอะแล้วนะเจอพี่เล็กตำแค่นี้เยอะกว่า นี่ปกติถาดมาเป็นช้อนนี่ถาดนี่ครับถาดผักมาเป็นถาด
เอ่อแบบว่า
อลังการอ่ะพี่โจพี่เซน
แก้แห้งแก้แห้ง
ปกติทานฝีมือพี่เล็กนี่อร่อยไหม
ก็อร่อยนะครับเขาทำอาหารใช้ได้เลย
ถ้าไม่อร่อยจะไม่ได้กิน
ใช่ถ้าเราชมว่าไม่อร่อยเราจะไม่ได้กินกันต่อไป ถึงว่าอร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อนจริงๆแล้วมันนี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะ
อ่าครับเดี๋ยว
การหลักเทคนิคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กนี่คือเจ้าของจันทิมารีสอร์ทพี่เล็กผมขอถ่ายแล้วนะครับอ่าโอเคนี่ครับ พี่เล็กโอ้โหใจดีมากครับ
เขาเรียกว่าส้มตำยอดมะพร้าวนะครับ
อ๋อ
ส้มตำยอดมะพร้าว
ส้มตำปู
อ้าว
ส้มตำปูม้ายอดมะพร้าว
ส้มตำปูม้า
แล้วไหนยอดมะพร้าวอ๋อนี่
นี่สีขาวนี่ยอดมะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็ผสมแครอทนิดนึง
ครับ โอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่เล็กทานทานทานด้วยกันหรือว่า หรือว่า
อ๋อทานด้วยกันค่ะ
นึกว่าแกใส่เลนไอ้นี่เสือหลอดไปแล้วก็เลยไม่ทานให้พวกผมกินกันคืนนี้ไม่ต้องออกไปหา
อืม
ปลาหมึก โอเคเดี๋ยวให้พี่เล็กนั่งอ่ะผมผมขอนั่งนี้ออกกล้องกับพี่โจเลยนะ
อ่ามันต้อง
นี่นั่งนี่เลยนี่นี่ได้ได้นี่นั่งนี่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นมือมาคงไม่ นั่งนี่นี่ก็ได้เดี๋ยวให้พี่เล็กมา ขอขอชิมหน่อยครับ นะ ผมผมขอชิมกับพี่โจหน่อย ปกติโอ้โหไม่เคยรับปากขนาดนี้เลย มาที่นี่รับปากมาก
มันรู้จะอร่อยไหมนะชิมดู
โอ้โหพี่ถ้าบอกไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินกันแล้ววันนี้ <laughs> อ่านี่คืออ่าอ่านี่คือปูม้านะ
ปูม้าดอง
ปูม้าดอง แล้วก็อันนี้คือมะพร้าวอ่อน
ยอดมันครับยอดมะพร้าวครับ
นี่ คือ โอ้น้ำลายไหล <laughs> ปกติผมชอบกินส้มตำมากๆเลย
ต้องกินกลางวันถึงจะ
อืม
อร่อย กินคำใหญ่ๆนะ
อืม อร่อยอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มะละกอ
อ่า
ปกติจะกินเส้นมะละกอ ก็จะอร่อยแบบมะละกอแต่ว่าเป็นมะพร้าวอ่อนโอ้โหแปลกอร่อย อืม ดูพี่แล้วอะไร
เจ๋ง
วันนี้ผมเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเรือที่ดีเลยครับเพราะว่าอาศัยพี่เขาตลอดเลย นี่ครับไอ้พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กนั่งไหนครับ โอเคโทษนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
น้ำแข็งหมดค่ะ
ขอโทษครับ เอาไว้นี่ก็ได้พี่เดี๋ยวบอกฝากมาพี่ อ่าผมจะจัดโต๊ะนิดนึงนะครับ
เด้งเข้าตาเลย
โอ้
อะไรเข้า
ย อะไรจะขนาดนั้น
ปู
อะไรนะพี่
อืมคลิปนี้ดังแน่เจนครับเจนเข้าตาซื้อโจ
เขาปล่อยมุกเขาปล่อยมุก
กิน
มันจะอร่อยจริงอะพี่อ๋อโทษทีพี่ไม่ได้จาน
ไม่
น้ำ
ตายแล้
เป็นไรไม่เป็นไร
ปู
วจะไม่ให้เจ้าของรีสอร์ทกิน บันไลแล้วงานนี้
น้ำปูมันอยู่ในในในปู พอเคี้ยวปุ๊บน้ำปูพุ่งเข้าลูกตาเลยครับเมื่อกี้โอ้โห แสบแล้ว
อืม ทีนี้พี่เล็กเล่าให้ฟังว่าเออสะพานปลาอยู่ใกล้พี่โจแกไปถ่ายคลิปทุกวันแหละผมเห็นแล้ว
อืม
ขับไปไหนก็อยู่แต่แค่นี้แกอยู่แค่สะพานปลาเนี่ย
ใช่ตรงนี้แหละ
<laughs> วนเวียนอยู่ตรงนี้
นำเสนอเรื่องปลา จริงๆต้องใช้ปูเล็กนะครับไอ้ส้มตำเนี่ย ใช้ปูไซส์เล็กที่สุดเลยยิ่งดีเดี๋ยวปูใหญ่มันทำมันจะออกคาว
หรอ
เอามาแช่ฟรีซไว้ครับ
ปูแช่ฟรีซแล้วก็ตำ
แต่ว่าอร่อยนะพี่ ไม่ค่อยได้กินอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้ได้ใส่ปลาร้าไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่นะ ตอนแรกกะว่าจะไปกินปลาหมึกที่ในเรือครับพี่เล็กบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้กินครับกินก่อนเถอะไม่มั่นใจฝีมือพี่โจ
มันไม่น่ามีคนออก
<laughs> วันนี้ลมแรงครับพี่
นะ
อ๋อ
ถือว่าแรงนิดหน่อย
ไหนพี่พี่เล็กมั่ง
อืม
นั่งนั่งนั่ง อ่ะ ถ่ายเจ้าของรีสอร์ทบ้างโอ้โหผู้ผู้มีอุปการะคุณ นี่นี่ อ่าโอเค
มิสเตอร์ฮอสเซียเห็นต้องน้ำลายหกครับถ้าพวกเรากินกันนะนะ
อ่าใช่
เนี่ย
โอเค
เที่ยวสะใจไปทั่วโลกได้กินแบบนี้หรือเปล่า
นี่เขาเรียกว่าผักอะไรพี่ผักใบโบกเหรอครับ
บัวบกค่ะ
อืม ไม่น่ากินนะ เพราะพี่โจไม่น่าจะช้ำในผมดูแล้ว
ตัวเมียตีด้วยกัน
นี่โจ โทษนะพี่
แก้วเกะกะวะ
ไม่บังนะพี่ได้ ถ่ายเจ้าของรีสอร์ทดีนะครับ ถ้าไม่ถ่ายเจ้าของรีสอร์ทเดี๋ยวจะไม่ได้กินฟรี
พวกนี้มันต้องกินกลางวันนะ กินเย็นๆตอนเย็นไม่ได้นะ
ทำไมครับพี่
นี่มันเลยเวลาหน่อย ประเภทส้มตำนี่ต้องกินกลางวัน
มัน ทำไมครับ
ทำมันดีอ่ะ
ผมนึก
ทำให้แบบกระชุ่มกระชวย
ผมนึกว่ากินกลางวันแล้วมันจะทำให้อิ่ม
ไม่ไม่กระชุ่มกระชวยดี
อ๋อเหรออ๋อ อืมอืมใบบัว อืม อืม แต่เจ้าของรีสอร์ทอะเอาเอาครึ่งจานพอนะครับคลิปนี้อ่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกเห็นผู้อุมีอุปการะคุณก็พอแล้ว
เนี่ยปูสด
อืม
ผู้สดกินเยอะได้ป่ะ
ๆอืม
กินเยอะท้องเสีย
พี่เล็กตำเองปกติตามสูตรปกติเลยปะ
ค่ะ ปกติมันต้องใส่กุ้งแห้งด้วยนะพี่โจก็ไม่ชอบกุ้งแห้ง
อืม ครับพี่เจ้าก็พี่โจชอบกุ้งอ้วก เกี่ยวปะ <laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าพี่โจบอกหน้าตาไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวพี่โดนตี พี่ผมกำลังเล็งอยู่ ผมชอบกิน มะนาว
สวัสดีค่ะ
โอเคได้ได้ โอเคนะพอดีเดี๋ยวมีแขกแต่ผม ขออนุญาตเอาแค่นี้หอมปากหอมคอนะครับมีที่นอนอะไรกับไอ้ตัวดูดูดูพี่โจกับผมอีกคลิปนึงตักได้เลย ขอขอขอให้อันแน่ทัวร์ออกกล้องตอนจบคลิปเรื่องนี้นะ จะได้พี่วัดเซียอยากมาบ้างจะอยากมาเที่ยวกลุ่มพี่กลุ่มอะไรนะจตุรเทพอะ สี่เป็นเป็นห้าจตุรเทพยังหรือหก
กลุ่มเราเริ่มแข็งแรงเขาขยายตัวเยอะ
อืม
เป็นกลุ่มเปิดนะใครเข้ามากันได้ คือมาเจอด้วยกันกินด้วยกัน อืม คอนเซ็ปต์เที่ยวสะใจไปทั่วโลกครับ จริงๆแล้วมีประโยชน์นะการที่ไปด้วยกันน่ะ ในกลุ่มมันแชร์ทุกแชร์กันออก
ใช่มัน
อ่าลดค่าใช้จ่าย
ใช่มันก็ดีอะพี่
ไม่อัดอยู่ป่ะ
อาดูอาดู
เหมือนเราไปเที่ยวไหนคนเดียวเนี่ย โรงแรมคุณก็จ่ายคนเดียว กินก็จ่ายคนเดียวเงี้ย มันก็เปลืองค่าใช้จ่าย ผมไปอ่าเวียดนามนะหมดแค่ หมื่นกว่าบาทเองนะ อยู่ตั้งสิบวันอ่ะ
อืม อืม
ก็ไม่แพง
ค่าโรงแรมพันแพงไหมพี่
โรงแรม
ห้าหกร้อยได้ไหม
ได้ห้าร้อยมาตรฐาน ห้าร้อย หารกันคนละสองร้อยเกิน
อืม
แต่ที่พม่าโรงแรมถูกกว่าเอ้ยโรงแรมแพงกว่านะครับ พม่านี้ โรงแรมที่อย่างต่ำสองพันนะ สองพันขึ้นอ่ะแต่ที่เวียดนามนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวกว่า
ร้านที่บางน่ารักมาก
ห้าหกร้อย
อืม พี่ไปได้กี่โมง
หืม
พี่ไปได้กี่โมง
หืม รู้แล้ว
เออ
ดูห้อง
โอเคกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะพอดีพี่โจมีลูกค้าเดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปตกปลาหมึกต่อนะครับ ก็ฝาก subscribe พี่โจนะครับสุนิโจทราเวลให้ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมจะไปรวมกับรีสอร์ทที่พักจันทิมารีสอร์ทแล้วก็ถ่ายให้ดู นะให้ดูหน้าตาเมนูอาหารก่อน น่ากินมากๆเลยเนี่ยรับรองว่าไม่เหลือแน่นอนครับพอดีพี่เล็กติดงาน ถ่ายไอเหมียวด้วยไอเหมียว ลูกพี่โจวะเนี่ย แล้วเจอกันครับอ้าวกำไรข้อมือไปไหนวะ นี่ครับ นี่พี่โจติดแขก พี่เล็กติดแขกอยู่เดี๋ยว ผมกินอ่าส้มตำก่อนเดี๋ยวคืนนี้มาต่อด้วยการตกปลาหมึกดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ทำทำท่าอ่ากินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้อัดไม่ติดนั่งอุตส่าห์นั่งคุยกันเดี๋ยวดูโลโก้ก่อน นี่
สวัสดีโจทราเวลครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับเมื่อกี้อัดไม่ติดอันใหม่เลย <laughs> พี่โจท่าอะไรพี่บอกหน่อยดิ
ภาพจิ้มอื้อจิ้มอื้อ
จิ้มมือ เออใครอ่ะเออตัวเองมา
ไม่ ไม่ใช่มันจริงๆแล้วมันเป็นภาพ วันนั้นไปเที่ยวที่หาดอ่าหาดฝั่งแดง
อ่า
แล้วก็ไปชี้อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ
ถูกใจเลย
ทีนี้ถูกใจก็เห็นว่าไอ้ตัวเองดูดูดีภาพนี้ดูเท่แต่หลายคนเขาบอกน่ากลัวนะหน้าผมหน้าเข้มเขาบอกเงี้ยเขาบอกว่าบางคนบอกเฮ้ยพี่หน้าเหมือนโจรเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับเจ้าพ่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเขาแนะนำผมเปลี่ยนโลโก้แต่ผมก็ไม่เปลี่ยนหรอก
อ่า อ่า อ่าแล้วมันอยู่ที่
เพราะว่าผมอยากได้โลโก้นี้
อยู่ ดีที่ความเชื่อและตัวเราเองนะ
ครับนั่นแหละ
อ่า เดี๋ยวผมให้ข้อมูลนิดนึงคือตรงเนี้ยเป็นหาดบางเบิดนะเมื่อกี้ให้ไปแล้วให้อีกรอบนึง พอดีว่าถ่ายไม่ติดมาถ่ายที่นี่มีของขลังครับถ่ายไม่ยอมติดไม่รู้ว่ามีอะไรดีนะ จันทิมารีสอร์ทมีป้ายด้านหน้าคนที่มาหาดบางเบิดล้อมาตามหาดเจอนะครับด้านหน้าจะมีศาลา ริมหาดมีแนวสนโอ้โหอากาศเย็นมากแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณโซนที่เป็น โต๊ะนั่งรับประทานอาหารของลูกค้าที่มาใช้บริการหาดบางเบิดเมื่อเมื่อเช้าผมมานั่งแล้ว แต่ไม่ได้ทานอะไรหรอกเพราะว่ามาเกือบไม่ทันเรือก็เลยรีบไป แต่ว่าวันนี้ผมมาขออาศัย พี่โจนอนนะครับหนึ่งคืน แล้วก็คืนนี้จะไปตกหมึกคือห้องที่ในรีสอร์ทเนี่ยคือผมคุยกับพี่โจโดย โดยรวมก็คือว่ามีประมาณสี่สิบห้องเอางี้ดีกว่าเจ้าของคุยเจ้าของคุยไม่เอาไม่เอา
สี่สิบห้องก็คือสี่สิบห้องมันจะเป็นห้องแบบเหมือนเขาเราไม่ได้เป็นหลังเป็นอะไรนะไม่ใช่เป็นแนวเออเขาเรียกอะไรแนวบ้านหลังมันจะเป็นแนวแบบมันมันเป็นห้องแถวแถวแถวเนี้ย
อ่าพี่เจ้าของคุย อ่า ครับ
คือเราเน้นรับลูกค้าจำนวนมากแล้วก็พอเราจะแต่เราจะได้เปรียบเรื่องของบรรยากาศนะ
อืม
บรรยากาศริมทะเลครับ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบบรรยากาศริมทะเล แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่นี่คือเขาจะมาที่เกาะทะลุนะ
อืม อืม
เขาต้องการมาเกาะทะลุ
ครับ
แต่ว่าประเภทที่ว่าอยู่ๆแล้วจะเข้ามาพักเลยนี่น้อยครับ walk in ก็น้อย
มาอินน้อยนะ
อ่าใช่อย่างเช่นแต่มาก็มีพวกฝรั่งขี่จักรยานมาก็เยอะนะ
อืม
ขี่จักรยานเที่ยวแถวนี้ก็ เพราะว่าที่นี่อ่ะมีฝรั่งคนหนึ่งเขาไปเขียนในเว็บเขาอ่ะแล้วก็แนะนำ
อ๋อ
ฝรั่งปั่นจักรยานเนี่ยจะมามาเรื่อยแหละ
ครับ
ครับช่วง
เขาแนะนำว่าอะไร
เขายังมี guidebook เขียนไว้ในใน
เขาแนะนำว่าเจ้าของรอ
เอาไม่ก็
เจ้าของ
<laughs> เพราะว่าที่พักราคาถูกบรรยากาศดีประมาณนั้นนะครับ
<laughs> อย่างนี้ป่ะ อ๋อ อ๋อโอเคผมก็นึกว่าเจ้าของรอนะแล้วพี่นอกเหนือจากนี้มีอะไรมั่ง บริการอื่นๆผมเห็นป้ายเนี่ยเห็นป่ะกิจกรรมนักท่องเที่ยวใกล้เคียงที่นี่บางเวิร์ดมีเรือดำน้ำตกหมึกมี
มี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 ของเราก็กิจกรรมอ่า
นำเที่ยวนะ
activity กิจกรรมทางทะเลนะก็เรามีอ่าดำน้ำเกาะทะลุเกาะถึงเกาะสังนะครับ
อืม ครับ ครับ
ดูปลาสวยงามดูปะการังนะ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมตกหมึกกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนประมาณอ่าหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งแล้วเราก็ออกกันแล้ว
อืม อืม อ่าเดี๋ยวได้เห็นครับเพราะว่าวันนี้ผมเหมาเรือพี่โจไปแล้วสามหมื่น
อ่า สามหมื่นห้า ที่แรกบอกสามหมื่นห้าที่ลดให้ฮันเน่ห้าพันก็เหลือสามหมื่น
<laughs> เอาเป็นจ้าหรือเอาเป็นกีบเดี๋ยวพี่จะเอาเป็นจ้าหรือเอาเป็นกีบดิเอาเป็นกีบนะเอาเป็นกีบนะเดี๋ยวผมจ่าย
เอาเป็นกีบเป็นกีบแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ไปดูตกหมึกครับวันนี้ผมไปถ่ายคลิปใต้น้ำมาก็โอเคอะได้บรรยากาศดีผมว่าปะการังเยอะมากพี่รู้สึกว่าเขาจะปลูกเยอะนะ
อืม
ปกติปีที่แล้วผมมาหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เยอะขนาดนี้นะหรือว่าผมดำไม่ตรงจุดไม่รู้
เออไม่ตรงจุดบางบางคนมาคือเออบางทีเรือจอดไม่ตรงจุดบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้อันเนี้ยทัวร์ไปไม่รู้ว่าไปเจอดงปะการังมันเขาเรียกอ่ะ
เออ
ดงดอกไม้ทะเลอ่ะ
อ่าผม
มันจะเป็นแบบดอกไม้เอ่อทะเลอ่อนนะตัวอ่อนแล้วมีปลานีโม่พวกเนี้ย
อืม ใช่ใช่ผมเห็นอยู่
พี่ไปพี่ยังหลงนะไม่อยากขึ้นเลยนะ
อืม
ผมไปประดำวันนั้นเจอโอ้โหไม่มีเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ
ขนาดเราไปบ่อยๆนะ
อืมครับ
มันอยู่ที่ว่าเราควรจะไปถูกจุดมันหรือเปล่านะครับบางคนไปอ่ะอาจจะเห็นพวกทรายบ้างพวกหินบ้างอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
บางคนไปแป๊บๆคือไม่อยากดำนะการดำน้ำที่ดีครับต้องใช้เวลานะคือจริงๆแล้วต้องใจเย็นๆแต่เรือเขาให้โอกาสคุณอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ อืม อืม
กว่าคุณจะขึ้นมาคนไม่ขึ้นเขาเรือเขาไม่ออกหรอกฮะเขาไม่เร่งหรอกครับ
อืมไม่ไม่เขาไม่หนีหรอกนะ
ใช่เขาไม่หนีเราคือคุณต้องใช้เวลาในการค้นหามันอ่ะคือมันเราต้องไปหาเขานะปะการังไม่ใช่ปะการังวิ่งมาหาเราเราต้องว่ายไปเรื่อยๆตามไปดูเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ว่าชม YouTube Channel นะที่มาเที่ยว
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเกาะดำน้ำที่ไหนก็เหมือนกันแหละครับต้องหาต้องต้องใช้เวลา
เอางี้พี่โจเอาเอาตรงๆเลยราคาจริงเท่าไหร่
เอ่อจริงๆแล้วก็สี่ร้อยบาทนะเพราะว่า
ต่อคน
ต่อคนเขามีจะกฎกฎกฎระเบียบนะที่เนี่ยคือเขาจะเป็นสมคล้ายๆสมาคมด้วยการการท่องเที่ยวเขาจะกำหนดราคาว่าถ้าสี่ร้อยคือสี่ร้อยทั้งหมดคือจะไม่ให้ตัดราคากันนะแต่ว่าอยู่ที่คุณจะลดให้ลูกค้านั่นก็แล้วแต่แล้วแต่รีสอร์ทนะ
อืม อืม อาจจะเป็นแขกรีสอร์ทอย่างเงี้ยเราก็อาจจะให้ลดหน่อยอืม
อ่าแขกรีสอร์ทก็อาจจะลดหน่อยสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เราตกลงกันแต่ว่าราคา
อืม อืม
walk in ราคาขายทั่วไปสี่ร้อยบาท
เออ
พร้อมอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่ม
แล้วที่พี่พี่ให้ผมเหมาสามหมื่นนี้ผมชักดาบเลยนะ
<laughs> ไม่ก็เพื่อนกันเพื่อนกันต้องแพงหน่อยไง
อ่าโอเคไม่ใช่ครับผมมาฟรีไงผมมาฟรีเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจนะมาฟรีแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องพักของพี่โจนะ
อ่า
<laughs> คนผมผมชอบผมชอบพูดทะลึ่งตึงตังจริงๆไม่มีอะไรนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยเอ่อผมอาจจะอายุน้อยนะไม่ใช่เดือน้อยคืออายุอายุยังน้อยเขาเลยออกวัยรุ่นหน่อยพี่โจจะเป็นแนววิชาการหรือเปล่านะ
ไม่ใช่การผมว่าพูดเล่นนั่นแหละ
อ่าเหรอ อ่าพูดเล่นนะพูดเล่นตลกเฮฮากันครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ไปดูตกหมึกอีกเหมาเลยพี่โจอีกจากสามหมื่นเป็นหกหมื่นแล้ววันนี้
ครับได้ไม่ได้อยู่ที่ดวงนะเดี๋ยวเราไปวัดดวงกัน
อ่าอยู่ที่ว่า วันนี้จะได้กินปลาหมึกจากทะเลหรือปลาหมึกจากจากรองเท้าดี
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะกินปลาหมึกสดๆโชว์เลย ถ้าเกิดได้นะถ้าจะยัง
แต่ยังไงจะใช่ใช่จะพยายามตก
มันจะได้ พี่ปลาหมึกที่ได้คือหมึกกล้วยหรือหมึกออกโตปัส
อ๋อไม่ใช่หมึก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 สอบมีหลายประเภทแต่หมึกใหญ่ไม่ใช่หมึกหลอดสั้นๆอย่างนี้จะเป็นหมึกตัวใหญ่ซะส่วนมาก
อืม
หมึกกระดองหมึกกระดอง
หมึกกระดองนะ
หมึกกระดองก็มีอ่าหมึกกระดองตัวใหญ่อะ
อ๋อ ได้ได้ได้คืนนี้เจอกัน
หมึกหอมหมึกกระดองตัวใหญ่ถ้าได้นะ
อืม อืม
เดี๋ยวตกโชว์ผมตกฝีมือ
ได้ ได้โอเคนี่ พี่ผมมีพี่โจไปกินแล้วผมว่าเออมีพี่โจไปผมได้กินแล้วถ้าพี่โจผมคิดว่าพี่โจคงเอาปลาหมึกแช่ถังตู้เย็นไปแน่ๆเลย <laughs> แล้วก็เราก็ตกได้
ไม่เอา แบบนั้นไม่ได้ feel บรรยากาศครับเราต้องเอาสดจริงๆถ้าไม่ได้เราก็ไม่กินเลยใช่ไหมเราก็ยอมอดเสียเรามากินที่ฝั่งเอา
อ่า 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 ครับ ได้ได้เดี๋ยวผมไปดูห้องพักพี่โจก่อนนะครับพี่โจเดี๋ยวไปดูห้องพักนะสองศูนย์หนึ่งครับ
<laughs> อ่า ได้ได้ได้
บอกเลขหวยก่อนนะสองศูนย์หนึ่งแทงได้ครับสองศูนย์หนึ่งพี่โจออกหวยให้ผมแล้ว
เป็นห้องธรรมดาธรรมดานะออกตัวไว้ก่อนครับ
ดูก่อนครับคือผมเอาคลิปจริงอะไรจริงมาให้ดูเลยพี่โจบอกราคาได้ไหม
ก็ก็
หรือไม่ต้องให้โทรมาถาม
เตียงเดียวหนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งเดือนหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทพออาหารเช้า
อ่า
เตียงคู่นี่พันสอง
อ่า
คำว่าเตียงเดี่ยวคือเตียงหกฟุตนะเตียงใหญ่ก็นอนได้สองคนสามารถเสริมได้
อ่าครับ อ่า
เสริมได้ก็เพิ่มอีกสองร้อย
ขอขอเบอร์โทรด้วยพี่เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดศูนย์หกสี่หนึ่งเจ็ดสี่เก้า
อันนี้คือเบอร์ของพี่เล็กเลยใช่ป่ะ
เบอร์เบอร์ผม
เบอร์พี่โจอ่าโอเค
เบอร์ผมเบอร์พี่เล็กศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
อ่าโอเคครับจันทิมารีสอร์ทนะครับวันนี้อันแน่ทัวร์ได้มาใช้บริการโหรู้สึกปลื้มมากแถมอย่างคือใช้ฟรีด้วยเลยต้องช่วยพี่เขาทำมาหากินนะ <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเขาไล่ออกจากรีสอร์ทคืนนี้ไม่มีที่นอนแน่ๆเลยอ่ะครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ต่ออ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อนแล้วคืนนี้เจอกัน กินที่นอนออนไลน์ครับอ่ะไปเดี๋ยวเจอกัน แทมแทมแทมผมเดินมาถึงห้องพักสองศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้อันแน่ทัวร์ครับกำลังเดินทางเข้าสู่ จันทิมารีสอร์ทครับต้องทำเสียงเพราะๆหน่อยครับแล้วเรากำลังจะเดินเข้าห้องพัก ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหพี่เปิดแอร์เย็น ดูห้องเขาบอกว่าห้องธรรมดาโอ้โหผมเห็นแล้วแบบอลังการมากเลยดูเตียงเดี่ยว มีโซฟาอย่างดีสีแดงแป๊ดนะครับดวนใจครับรู้ได้ไง สีนี้เราอารมณ์เลยนะครับสีห้องพี่โจพี่โจนี่เลือกห้องสีโซฟาเขาเราอารมณ์ผมเลย มีโซฟานะ มีมินิบาร์ครับตู้เย็นน้อยนะ แล้วก็มีแก้วอันนี้คือพี่เขาไม่ได้จัดอะไรผมบอกว่าเอาธรรมดาพอจริงผมขอแค่นอนพอแล้วพี่ก็จัดที่นอนให้ผมเรียบร้อยแล้วนี่ โอ้โหนี่จะจัดสาวๆที่ไหนผมมานอนกับผมเนี่ย <laughs> อันนี้พูดเล่นไม่มีนะครับขออนุญาตต่อช็อตนิดนึงมาพี่แบนหมด อยู่จันทิมารีสอร์ทครับถ่ายดูเลยนี่โอ้โหห้องน้ำนี่ใหญ่มากอลังการเลย ว่างๆจะต้องมาแอบนะตรงนี้ครับ มาแอบซ่อนสาวๆครับ <laughs> แล้วก็มีห้อง อาบน้ำคือเป็นฝักบัวนี่โซนที่เขาแยกไว้โอ้เวลาผมมาดูห้องน้ำหรือที่พักเนี่ยผมชอบดูห้องน้ำมากเลย คือมันเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าที่พัก ไหนจะดีไม่ดีหนึ่งก็คือเตียงนอนดีไหมถ้าเตียงนอนดีก็ต้องมาดูห้องน้ำนี่ของพี่โจเตียงเตียงนอนดีครับถ้าถ้าถ้าทางจะนุ่มจะนิ่มดีนะเพราะว่าผมนอน นอนในป่าครับนอนกระดานมาเมื่อคืนโอ้โห หลังนี้เสียเลยเพราะว่าไปนอนคือมันไม่มีที่นอนไปนอนเต็นท์คราวนี้ฝนจะตกก็เลยเอาเต็นท์ไปนอนบนกระดานที่เขาพาดไว้ปรากฏว่า มันแอนไม่เท่ากันมันดันหลังแล้วก็เผลอหลับไปคราวนี้ตื่นมาปวดมากวันนี้ก็ขออาศัยพี่โจนอนหนึ่งคืนนะที่จันทิมารีสอร์ทเนี่ยผมใช้ monopod ถ่ายพอดีเพิ่งขึ้นมาจาก ทะเลเห็นไหมดูอันหน้าทัวร์ หน้าตาละเหี่ยวเลย <laughs> เพิ่งขึ้นมาจากทะเลนี่ก็เป็นชักโครกนะครับ อ่า อ่าดูดูผมหน่อยเพื่อจะเพื่อจะเข้าตาสาวๆคนไหนบ้างจะได้ขอเบอร์โทรไว้ <laughs> เดี๋ยวทะเลมันนี้ไม่หายครับเอาโอเคกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บข้าวของก่อนครับพอดีมานอนที่ห้องพี่โจนี่เอากางเกงมาละ ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่กางเกงขาสั้นลงไปเล่นน้ำ ครับเดี๋ยวเจอกันเนาะ ทำทำทำคืนนี้ไปตกหมึก อย่าลืมติดตามอันแน่ทัวร์ครับถ้าเรื่องติดตาม